เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนก็มาเจอกับเจ๊เอง Channel กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ แกค่ะ กับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกม Dragon Raja เหมือนเดิมนะคะ แกไม่ต้องถามนะคะ ว่าทำไมไม่เปลี่ยนเกมสักทีนะคะ ก็จะรีวิวไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะเล่นเบื่อไปเองนี่ออกปะ ถ้าไม่เห็นเจแล้วก็แสดงว่าเจเบื่อแล้วเนาะอ่ะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แกอ่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 9 นะคะ เราก็รู้กันดีว่ามันจะมี patch ใหม่เข้ามาเนาะวันนี้เราก็เลยต้องออกมาเคลื่อนไหวนิดนึงอีเดลมารีวิวนะคะ ไม่ได้มาก่อม็อบ ก็วันที่ 9 เนี่ยเขามีการอัปเดตมาว่ามันจะมีการแบบอัปเดต patch ใหญ่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากเขาโม้มโนว่ายิ่งใหญ่มากถึงขนาดเลิกปิดปรับปรุงถึงอาทิตย์หนึ่งเลยนะแกอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาปรับปรุงในวันที่ 9 เดือน 9 ทีเดียวเลย ก็ไม่รู้ว่ามีระบบอะไรมาบ้างนะคะ แต่ที่รู้ๆที่มีการ spoil ออกมาแล้วนั่นคือระบบลูกนั่นเองค่ะแกเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะตื่นเต้นกับการมีลูกแล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะสำหรับระบบลูกเนี่ยเจ๊ขอเกริ่นคร่าวๆก่อนว่า มันจะเป็นระบบที่คล้ายๆกับเอาสัตว์เลี้ยงนะคะ แกเหมือนกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่านางจะแบบว่าสามารถอัปเกรดให้แบบมีความสามารถในด้านการต่อสู้ที่สูงขึ้น แล้วก็มีการเพิ่ม status กับตัวละครของเราได้มากกว่าสัตว์เลี้ยงปกตินั่นเองเนาะก็คือระบบลูกก็คือสัตว์เลี้ยงอีกประเภทหนึ่งนั่นแหละ ถ้าว่ากันไปอย่างนี้นะคะ แกอะลงมาละนี่หอย อ่ะ <laughs> ดูขนาดไปโมขนาดตัวมาใหม่เหลือตัวแค่นี้เองอีผีตัวเล็กมากอัดคิดลำบากมากแม่ อ่ะเรามาเรียนรู้เรื่องระบบลูกกันก่อนดีกว่านะคะระบบลูกสิ่งแรกเลยเนี่ยเห็นหลายคนถามเข้ามาเยอะว่าหนูต้องมีคู่ soulmate ไหมหนูไม่มีคู่ทำยังไงดีอีดอกบอกไปแล้วนะคะ แกไม่ต้องมีคู่ soulmate ก็มีลูกได้ เราสามารถเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณป้าเลี้ยงเดี่ยว คุณย่าเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงได้หมดนะคะ แกโดยไม่ต้องมีคู่ soulmate ก็ได้นะคะเขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่าจะให้เราเนี่ยเลี้ยงแบบคนเดียวหรือเลี้ยงกับ soulmate เนาะถ้าเลี้ยงกับ soulmate เนี่ยก็อาจจะมีแบบช่วยกันเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบคนเดียวก็ต้องแบบว่า strong วนไปนะคะอ่ะให้ดูให้อาหารนางแป๊บหนึ่งนะคะ แกอ่ะ แล้วก็เจ๊เนี่ยได้มีการทำรีวิวไว้นะคะ เกี่ยวกับการไปรับลูกนะคะ ไปรับลูกยังไงรีวิวลูกเบื้องต้นยังไงนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเจ๊จะมาอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันของลูกค่ะว่าลูกเนี่ยมาทำไมมีระบบอะไรที่น่าสนใจ อะไรยังไงบ้างนะคะ เหมาะกับเราหรือไม่อะไรยังไงนะคะแก คู่ soulmate เนี่ยไม่ต้องไปถามหาเลยนะคะ หนูมีคู่ไม่มีคู่ไม่ต้องคิดอีดอกคิดอยู่อย่างเดียวมึงมีเพชรไหม มีเพชรฟ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือหลายคนแบบอุ๊ยฉันสบายฉันมีคู่ soulmate แล้วก็ไม่ต้องคิดไปนะคะ ว่ามีคู่ soulmate หรือไม่มีคู่เหมือนเดิมนะคะ คิดอยู่อย่างเดียวว่าคู่ soulmate นึงอะมีเพชรไหมอ่ะไม่มีใช่ไหมก็นั่นแหละแค่นั้นแหละแกเพชรฟ้าไม่มีใช่ไหมแค่นั้นแหละ อีลูกเนี่ยจะบอกว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปรื้อดูกันนะคะว่าระบบลูกเนี่ย อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่นะคะ เตรียมตังไว้ให้ดีค่าใช้จ่ายสูงมาก เกมนี้มันแบบระบบแบบใช้ชีวิตระบบแบบ real เหมือนชีวิตจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบลูกก็ต้องจริงด้วยอีดอกขนาดบ้านยังมีค่าไฟค่าน้ำนับภาษาอะไรกับลูกเตรียมเพชรไว้เยอะๆนะครับแกเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะอ่ะ เริ่มแรกเนี่ยเจ๊ขอแปะก่อนนะคะว่าเราจะได้ลูกมาเป็นแบบไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราต้องทำการไปรับน้องด้วยนะคะ แกโดยสามารถไปรับน้องได้ที่โบสถ์นั่นเองค่ะ โดยจะมีตัวเลือกที่ NPC นะคะว่าจะสามารถรับน้องแบบพร้อมกับคู่ soulmate หรือว่ารับคนเดียวก็ได้นะคะแก ซึ่งในการรับเลี้ยงดูลูกเนี่ยก็จะใช้เพชร 450 เพชรฟ้านะคะ ในการรับเลี้ยงนั่นเองค่ะ เตรียมตังกันไว้ก่อนนะคะ ประการแรกเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาน้องออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสเปิร์มนั่นเอง ก็เรายังจะเลือกไม่ได้นะคะ ว่าน้องจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อน้องโตแล้ว ซึ่งต้องไปรู้เอาเองอีกทีนึงแก ว่าเราจะได้เพศหญิงหรือได้เพศชายได้โชตะหรือได้โลลิคอนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องทำการเลี้ยงน้องนะคะ โดยการเพิ่ม EXP ให้น้องนะคะ มันจะมีหัวข้อให้เพิ่ม EXP เป็นหัวข้อในการเลี้ยงดู 3 หัวข้อนะคะ ก็มันก็จะมีหัวข้อการเลี้ยงดูนะคะ ตั้งแต่การใช้ทองในการเลี้ยงดูจนถึงการใช้เพชรฟ้าในการเลี้ยงดูนั่นเองค่ะแก ซึ่งถ้าหากใช้เพชรฟ้าในการเลี้ยงดูเนี่ยมันก็จะทำให้น้องเนี่ยโตเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการเลี้ยงดูเนี่ยมันจะมีระยะเวลาบอกอยู่ว่าจะต้องเลี้ยงดูทุกๆกี่ชั่วโมง เราต้องเข้ามาคอย take care น้องตลอดนะคะ เข้ามาบ่อย take care ดีน้องก็จะโตเร็วนะคะ แต่ถ้าเกิดเลี้ยงไปแบบวันละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะโตประมาณเกือบๆอาทิตย์อะน้องถึงจะโตนะคะแกอะพอหลอด EXP ของน้องเนี่ยเต็มหลอดนึงแล้วเนี่ยน้องก็จะสามารถโตออกมาเป็น baby ได้นั่นเอง ซึ่งเราจะไปลุ้นกันว่าน้องเป็นเพศอะไรนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็จะโตมาเป็น baby น่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถเอาน้องมาคานได้พาไปจูงไปเดินเล่นที่สนามหญ้าได้อะไรอย่างนี้นะคะแก <laughs> ซึ่งน้องเนี่ยเราก็ต้องทำการเลี้ยงดูน้องนะคะ ทุกๆชั่วโมงนะคะ ต้องเข้ามาอาบน้ำมาเล่นกับน้องมาให้อาหารน้องนะคะ แกแล้วก็น้องเนี่ยเขาจะมีการป่วยด้วยในกรณีที่เราไม่ได้เข้ามา take care เป็นระยะเวลานานนะคะ แกก็หมั่นเข้ามาดูแลนิดนึงนะคะ ก็ในช่วงระหว่างเนี้ยมันจะกินพลังชีวิตของเราค่อนข้างเยอะมากนะคะ แก ก็คือแบบว่าต้องสละเวลามาเลี้ยงดูน้องนะคะ จากชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะแกอะแล้วเมื่อเราคลอดน้องเสร็จเนี่ยลืมบอกไปว่าตัวละครเราเนี่ยจะมีสถานะที่อ่อนแอลงนิดนึงนะคะ แกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปลงดันช่วงที่เพิ่งจะคลอดน้องเสร็จเนี่ยแล้วตายง่ายไม่ต้องกังวลใจนะคะเป็นเรื่องปกติค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการเลี้ยงน้องสเปิร์มได้ที่ปุ๊บเนี่ยน้องก็จะโตเป็นเด็กให้เรานั่นเอง ซึ่งในจุดเนี้ยเราจะลุ้นว่าได้ลูกชายหรือลูกสาวได้โชตะหรือโลลิคอนนะคะแกสามารถเลี้ยงได้สูงสุดประมาณ3คนนะถ้าจำไม่ผิดนะแกแล้วนางก็จะให้เราทำการตั้งชื่อลูกด้วยนะคะแกรู้สึกว่าลูกเนี่ยจะทำการแบบ ปล่อยคืนได้นะถ้าเราไม่ถูกใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ทุกๆครั้งที่ไปรับลูกมาเลี้ยงก็ต้องเสียเพชรเนาะก็ตามที่ได้รีวิวไปนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยพอได้เด็กน้อยมาปุ๊บเนี่ยเราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะแต่จะสามารถอัพ status ให้น้องได้นิดหน่อยนะคะเสื้อผ้ายังเปลี่ยนไม่ได้ทรงผมเปลี่ยนไม่ได้นะคะน้องยังไม่พร้อมจะมีผัวนะคะน้องยังเล็กอยู่ไม่ต้องเสลออยากแต่งตัวให้เด็กเลยอะไรอย่างนี้รอน้องโตอีกนิดนึงก่อนนะคะน้องยังไม่พร้อมมีผัวเนาะ ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างให้เราอัพเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามันมีอะไรให้อัพนะคะก็สำหรับร่างนี้เนี่ย เราจะอัพ status อัพอะไรไปด้วยก็ได้นะคะหรือจะเลี้ยงไปก่อนก็ได้นะคะแกเมื่อเลี้ยงน้องเป็นเลเวล90ปุ๊บเนี่ยน้องถึงจะกลายเป็นเด็กโตค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เจเลี้ยงเป็น89แล้วนะคะเจดองไว้เนาะ เราก็ทำการกดเลี้ยงไปนะคะมันก็จะมีน้ำยาเลี้ยงอย่างนี้นะมันก็ drop จาก dungeon drop จากกิจกรรมในกล่องรางวัลแบบรางวัล quest ประจำวัน daily ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยรางวัล active อะไรเงี้ยมันก็จะได้ drop มาเหมือนกันนะคะเราก็ให้ไปจนถึงเต็มนะคะมันก็จะสามารถ โตได้นะคะพร้อมมีผัวแล้วเป็นยังไงล่ะ ปึ๊บก็จะประมาณนี้นะคะแรดไหมแรดมากแม่มันแรดยังไงลูกมันก็แรดอย่างนั้นแหละโอ้ มีใครอยากจะแบบเป็นผัวของคุณแม่ลูกหนึ่งไหมคะอะไรอย่างนี้นะคะแก อ่ะ มาเลยจ้าทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าระบบลูกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยระบบลูกนะคะก็จะมีเกี่ยวกับพวก gear class นั่นก็คืออาวุธพวก ชุดเกราะอาวุธอะไรอย่างนี้นะคะแกก็เอามาใส่ให้น้องได้นะคะ ทีนี้เรามาดู status ของน้องบ้างดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะตัวนี้เป็น status พื้นฐานให้น้องเนาะแกเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก Advanced Status status ธาตุนะคะแล้ว status ในด้านของ PVP นะคะเจยังไม่ได้เลี้ยงอะไรมันเลยนะคะแก ต่อไปเรามาดูที่ตัวนี้ Special Carry นะคะแก Special Quality แล้ว Specialty อะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนตรงนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนกับการอัพ status พื้นฐานของตัวละครนะคะของน้องค่ะว่าจะให้มีค่าแบบว่า M Attack ค่าเจาะเกราะค่า AP ค่า MS ค่าอะไรต่างๆนานานะคะก็แล้วแต่เราจะอยากได้นะคะโดยการที่เราจะใช้ของเล่นนะคะในการอัพนั่นเองเราต้องไปหาของเล่นนี้นะคะของเล่นนี้สามารถซื้อได้ในตลาดหรือ drop จาก dungeon ทั่วไปก็ได้นะคะเจ๊มีอยู่นิดนึงเนาะโอ้ยตัวละครหิวอีกละ เดี๋ยวเจ๊ให้ดูนะคะแกอยู่ตรงไหนวะ อ่ะบางทีมันก็จะได้เป็นสมุดแบบนี้มานะคะเจ๊ได้สมุดแบบนี้มานะแล้วก็มาเลือกกันว่าเราจะ ได้อะไรนะคะแกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะมีอะไรให้เราอัพบ้างนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของ rate PDEF นะคะ ก็เพิ่มค่าป้องกันกายภาพนั่นเองเห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นค่า HP นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ P attack M attack นะคะ แล้วก็ critical นะคะแก ส่วนต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใน rate ของ P attack M attack เหมือนกัน แล้วก็ค่า AP นะคะ ค่า AP นี้รู้สึกว่าจะเป็นค่าเจาะเกราะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ HP แล้วก็ cooldown ลด cooldown อะไรอย่างเงี้ยนะคะของลูกเรานะคะแก ส่วนตัวนี้นั้นจะเป็นค่าของ MDEF นะคะ ก็คือป้องกัน เวทมนต์นั่นเองค่ะแก ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะให้น้องเนี่ยมีความเด่นในด้านของพลังโจมตีในด้านของเวทมนต์ การป้องกันเป็นธงเป็นแท้งเป็นอะไร ก็แล้วแต่ใครจะพิจารณาว่าอยากให้น้องเป็นในลุคไหนอะไรยังไงนะคะแกสำหรับเจ๊เนี่ยเจ๊อยากให้น้องมีความแบบอึดนิดๆเนาะถึกหน่อยๆ แล้วก็สามารถช่วยเราโจมตีได้นะคะ งั้นเจ๊ก็จะเอาเป็นนี้แล้วกันนะคะ เป็น P attack M attack บวกเจาะเกราะนะคะ แล้วก็เจ๊ก็อยากได้ ป้องกันกายภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๊จะเอาอย่างละ50ไปกันเลย อุ้ยมีอยู่30เองอ่ะ งั้นเราก็เอาลูกบาศก์เอานี้ป่ะ อันนี้15อันนะคะ15อัน กดไปก่อนปุ๊บนะคะ แล้วก็ตัวนี้ต่อไปเราก็เอาอันนี้เป็นตัวนี้นะคะ15อัน เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาอัพได้นะคะ แกไป ก็อัพไปนะคะ เห็นไหมมันก็จะมีเลเวลอยู่นะคะ ว่าเป็นเลเวล2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมใครมีเพชรเยอะรวยมาก หรือได้ soulmate คู่รวยมีผัวรวยก็คือสามารถเปย์มาเพื่ออัปเกรดให้น้องได้นะคะ ใครอยากจะปั้นให้นางดูแบบเป็นลูกเทพจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปั้นได้เช่นกันนะคะ แกตอนนี้เจ๊มีปัญญาแค่นี้นะคะ ก็ปั้นได้เท่านี้ละกันเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าราคาต่อชิ้นเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ24เพชรประมาณ20เพชรอะไรเงี้ยก็ไม่แพงหรอกแต่ว่ามันใช้เยอะไงนึกออกปะกว่าจะใช้เต็มหมดนี่อีหอยหลอดใช้เยอะมากนะคะ ก็ น่าจะสูงสุดคือ100หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แกแต่ว่าเยอะเยอะมากนะคะ ก็ใช้ประมาณ 2,000 กว่าเพชรได้หรือเปล่านะคะ ก็แพงอยู่เหมือนกันเนาะแกเนาะมันก็จะมีผลในเรื่องของพวก stat ของน้องที่เราเลี้ยงอยู่นั่นเองค่ะแก ต่อไปโค้ดนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าเนาะก็ตอนแรกเนี่ยมันยังมีมาไม่เยอะนะคะ อาจจะต้องรออัปเดต patch นิดนึงเนาะ ทรงผมเห็นไหม ยังล็อกอยู่นะคะ เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีสีผมได้อะไรอย่างนี้นะคะแก ต่อไปเรามาดูตรงนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น status ของน้องเหมือนกันนะคะ แก แต่ว่าเราจะไม่สามารถเลือกอัพได้นะคะ ว่าเราจะอัพอันใดอันหนึ่งนะคะ เราต้องอัพทุกอันนะคะ อัพวนไปนะคะ แกก็กดตัวนี้ Luminate ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนวงอัพไปเรื่อยๆ เห็นไหมตอนนี้เป็นวงนี้แล้วเห็นปะแล้วก็เป็นวงนี้ต่ออัพปึ๊บ เห็นไหมแล้วก็เป็นวงนี้ต่อ เห็นปะมันจะไปเรื่อยๆ เห็นไหมถ้าเราอัพหมดปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นวงที่เป็นเลเวลถัดไปนั่นเองนะคะ คล้ายๆเหมือน rune อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แก จะใช้เป็นหินตัวนี้ในการอัพนะคะ ก็ drop ได้จากพวกกิจกรรมอีเวนต์รายวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แก เช่นกันนะ ก็กดอัพออไปเลย นี่เห็นไหม อัพไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คืออัพไปเหมือนกันนะคะ อัพอย่างเดียวเลย ส่วนหน้านี้ก็แพงชิบหายไวป่วงมากแม่ หน้านี้เนี่ยมันคือชิปนึกออกปะนึกถึงชิปสัตว์เลี้ยงอะแก ชิปสัตว์เลี้ยงของเรา อันนี้ก็คือเป็นชิปของน้องเหมือนกันนะคะ ก็จะเพิ่มความสามารถในด้านของ skill หรือเพิ่มความสามารถในด้านของต่างๆของน้องนั่นเองค่ะอ่ะ เห็นไหม ก็จะมีอย่างเงี้ย เพิ่มเลือดนะคะ 20%นะคะของ player เห็นไหมสามารถฮิวเลือดได้นะคะ 1.80% อย่างเงี้ยนะคะ แก มันรู้สึกว่ามันจะเป็น orb ที่เขาเรียกว่าเป็น orb ที่มีผลกระทบกับตัวละครที่เป็นคุณแม่นะคะ เป็นตัวละครเราที่ไม่ใช่ตัวละครของลูกนั่นเองค่ะ เห็นไหมจะสังเกตว่ามันจะบอกว่า transfer 2.30% of P attack M attack ของ player นั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าจะส่งผลกระทบต่อตัวละครของเรานะคะ ให้มีค่า status สูงตามไปด้วยนั่นเองค่ะแกอ่ะ get it now นะคะ ก็เม็ดหนึ่งประมาณ1,000กว่าไปซื้อได้ แพงมาก อีดอกอันนี้แค่รูเดียวนะแก กินแล้วคิดดูอัพทั้งแผง แผงหนึ่งประมาณตีสักประมาณแบบเกือบพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย แพงจิ๊บหายแพงมากแม่ แพงมาก เลี้ยงไว้ดูเล่นได้ปะแพงเกินไม่ไหวจะเคลียร์นะคะแก อันนี้เป็น skill ของน้องนะคะ ต่อไปนะคะ เราดู skill ของน้องกันบ้างดีกว่านะคะแก อ่ะ skill ของน้องก็อารมณ์เหมือน skill สัตว์เลี้ยงแหละ กด get it now นะคะ แล้วก็ไปซื้อเอานั่นเองค่ะแกขา รู้สึกว่ามันจะมี drop อยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ มันน่าจะมี drop อยู่ตาม drop เกี่ยวกับพวกดันพวกกิจกรรมอะไรอย่างนี้ก็น่าจะมี drop อยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ลองดูเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะ มันก็จะมีบอกอยู่ว่ามันจะหาจากไหนได้บ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ดูคร่าวๆไปก่อนว่ามันคืออะไรนะคะแก ซึ่งอีพวกคลิปพวกเนี้ยบอกได้คำเดียวว่าแพง แพงมากนี่ไง เห็นไหม500 500 900เบาๆ เกรดสีม่วง เกรดสีม่วงคือราคาเบาๆ500เพชร แพงไปอีก อีหอยหลอด แพงไปไหนเนี่ย แต่ถ้าเราไม่มีอะไรให้น้องเลย น้องก็จะช่วยเราโจมตีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่วิ่งเล่นตามเรากระเตาะเตาะแตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปน้องเนี่ยมีประโยชน์นะ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในด้านของความแบบว่าทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะคะ แกจะมีประโยชน์ทางด้านนี้สูงมาก แต่ต้องทุ่มทุนกับน้องหน่อยนั่นเองค่ะแกค่ะอ่ะ เรามาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์แต่งตัวของน้องนะคะ แกก็จะเป็นชุดเหมือนชุดเกราะของเรานั่นเองนะคะ หาจากไหนได้นะคะ แกก็กดที่ gear card นะคะ แล้วก็กดที่ forge นะคะ อ่ะ มันจะใช้ตัวดาวนี้ในการแลกนะคะ แกขา ก็จะสามารถได้จากการประมูล หรือว่าได้จากพวกอีเวนต์กิจกรรมต่างๆ นั่นเองนะคะ มันก็อาจจะมีแบบมีดวงให้ drop ให้เราใช้บ้างนิดนึงนะคะ แก อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะใช้เยอะขึ้นเห็นไหมอันนี้ใช้ 24 ดาว เห็นปะอันนี้ใช้ 8 ดาว อันนี้ใช้ 2 ดาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเกียร์ให้น้องนะคะ เป็นอุปกรณ์ให้น้องเนาะทำให้น้องเนี่ยมีการโจมตีที่แบบว่า สามารถโจมตีได้แรงขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยอาวุธของน้องเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเพียงแค่ปืนอยู่นะ ยังจะไม่มีอาวุธอื่นเพิ่มเติมนะคะ คงต้องรอการอัปเดตต่อไปนั่นเองค่ะแกค่ะ ทีนี้เรามาดูสายมโนกันบ้างดีกว่านะคะ น้องสามารถเล่นกับสายมโนได้อย่างไรบ้างนะคะ น้องเนี่ยสามารถ summon ออกมาไว้ทิ้งไว้ในบ้านได้นะคะ แกสามารถเอามาวิ่งเล่นเป็นเพื่อนในบ้านเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นสายสร้างบ้าน สามารถทำห้องน่ารักน่ารักสำหรับน้องได้นั่นเองค่ะ แก อุ้ยทำไมน้องฉันไม่โตล่ะทำไมน้องฉันเป็นตัวนี้อยู่ล่ะ งงงงมากน้องทำไมน้องฉันเป็นตัวนี้ทั้งที่น้องฉันโตแล้วผีมากแม่ งงไปอีกมีความบักไปอีกนะคะแกขาอ่ะ เอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวลูกแบบสั้นๆ ง่ายๆได้ใจความนะคะ แกว่าน้องทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะแกค่ะ เจ๊จะยังไม่เจาะลึกมากมายนักนะเพราะว่าเซิร์ฟ EU เนี่ยเจ๊ไม่ได้เล่นนะคะเจ๊ไว้สำหรับแค่มารีวิวระบบคร่าวๆเท่านั้นเองนะคะแกเดี๋ยวไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวมันเข้าเซิร์ฟ SEA พรุ่งนี้นะคะ มันก็จะมีภาษาไทยให้เราอ่านนะคะ ระบบลูกไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ สิ่งเดียวที่จะทำให้ระบบลูกแข็งแกร่งได้นั่นคือเพชรฟ้าท่องไว้แค่นี้แหละอีดอก แล้วสำหรับคลิปหน้าเจ๊จะมีอะไรเด็ดๆดีๆแซ่บๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เจ๊ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ